ใครเอากล้องวิดีโอกูตกแล้วนี่หว่า
มีเกลือไหมเอาเกลืออยู่กับพี่
นี่กูขาตั้งกล้องมาไม่มีกล้องวิดีโอเลย
เดี๋ยวมันเป็นตัวอะไรโอ้ ถ่ายดิถ่ายดิถ่ายดิถ่ายถ่ายถ่ายเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วเอาหายไปแล้ว
ถ่ายไม่ติดอ่ะ
กูโดนบีบไข่อีกแล้ว
ถ่ายไม่ติดอ่ะ
แล้วเหรอ แบบพี่ เหี้ยเฮ้ยมีไฟฉายหรอ
ว้าย
ไหนไหนไฟฉายดิสองอันดิ ป๋องตายได้สัตว์
น่าจะ
มาแล้ว
โอเคไอ้เหี้ยรอบนี้ต้องใช้เกลือว่ะ Troll walk through the salt คือต้องวางเกลือแล้วก็ให้ผีเดินผ่าน รอบนี้ขอคนเซตเกลือคือเราคนหนึ่งเราถือ
อะไรไม่รู้
salt ถือของได้3อย่างใช่ไหม
อือฮึ
โอเค Photo of the Ghost ต้องถ่ายรูปผีให้ติดด้วยรอบนี้กลับมาได้นะครับผมแล้วก็ต้องใช้ไม้กางเขนไล่ผี
ช่วง ย่องเบาเข้าบ้าน
โอเคครับผม โอเคบ้านนี้หาจากห้องซ้ายก่อนเลยเทอร์โมมิเตอร์เริ่มตรวจจับครับ
นะครับ
มาเลยครับ
ว่างเปล่าครับ
มีไหม
ไม่เจอเลยครับโอ้โหมืดจังวะ
ต้องการไฟครับมือตื้อ
ทำไมมีแต่ไฟ UV ล่ะครับ
ทางไปครับ กดทีดิกดทีดิใครมีไฟฉายกดเปลี่ยนของกดทีที่หัวไหล่
อ๋อ
มีปะไม่มีแล้วแหละเข้ามาขนาดนี้แล้ว
ๆนี่ห้องเด็ก
ไม่มีไหมไม่มีก็ไปห้องลึกๆครับ
ผีชื่ออะไรนะ
แดเนียล
เดนิเอลแจ็คสันเดนิเอลหรือเดนิเอลแจ็คสันวะ
แดเนียลแจ็คสัน
แจ็คสันแดเนียล
Hello Daniel
หาอุณหภูมิก่อนหาอุณหภูมิ
แจ็คสัน
เฮ้ยห้องนี้ห้องใต้ดินโอเคมีไหมห้องใต้ดิน
ห้องใต้ดิน
มาเลยครับท่าน
ไม่ได้ครับต้องลงไปหรือเปล่าถึงจะต้องรู้เนี่ย
ใช่ต้อง
เอาลองหาห้องใต้ดินกัน
ลงไปสิ
โอ้โหแม่
ลงไปก่อน
hardcore mode เลยเหี้ยใครลงไปก่อนวะเนี่ยไอ้สัตว์
หนูไง
เฮ้ยโคตรห้าว
ใจเด็ด
หนูไป
อุ้ย
มีไหม
สัมผัสได้ครับสัมผัสได้
7 6 องศา5 องศา
ผมแย่ครับผมแย่
ลบไหมลบไหมลึกกว่านี้ลึกกว่านี้ไหม
ไม่ลบ ลองลึกกว่านี้4องศา
มีไฟฉายคนเดียวเหรอ
เออกูว่ากูให้2คนนะ
ทำไมมันมืดจัง
ไม่2คนถูกแล้วเนี่ยพี่อยู่นี่แล้วพี่นนท์อยู่นั่นไง
อ๋อ
3องศา4องศา
ตรงนี้ปะน่าจะอยู่ตรงนี้ปะ
ประมาณนี้มันไปต่อไม่ได้
มัน องศามันต้องติดลบอ่ะหนูอ่ะ
3องศาค่อยขึ้นมาก่อน
เปิดไฟได้ไหม
คือถ้ากรณีที่มันจะ-10ได้ก็คือมันอะไรวะ
อุ้ยเหลือหนึ่งแล้ว
มันเป็นแบบ 1เหรอ
เดี๋ยวนะ
Hello David
อุ้ย0เออ
โอเคตรงเนี้ย
Hello Daniel
ตรงเนี้ยเอาสมุดลง เซต
Are you there?
อ๋อฟังคืออะไรวะ
กด G ปะ
ฟังคืออะไรวะ
เนี่ยวางแล้ววางแล้ว
อ๋อนี่วางแล้วโอ เค
Hello Daniel อ๋อกดผิด
จะรีบทักทำไม
อุ้ยลบแล้ว
เก็บแล้วใค
อ่า
อุ้ยลบแล้ว
รทิ้งอันนี้เนี่ย ใครทิ้งไอ้ไม่ใครทิ้งไอ้โอเคได้แล้ว
ใครทิ้งเลย ใครทิ้งที่วัดอุณหภูมิใครทิ้ง
ไม่พูดว่ามันนะคือต้องวางมาถูกแล้ว
เปิดไฟดีกว่า
อันนี้นะอันนี้ต้องทิ้งเหรอ เนี่ย
ใช่ก็วางบนพื้นไงถ้ามาขึ้นเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองไม่เป็นไรหรอกวางไว้เลยไม่จำเป็นต้องถือตลอดเลยนั่นน่ะ
มันปี๊ดก็ปี๊ดเลย
Daniel Jackson Can you hear me
Hello
ไปปิดไฟ
โอ้ยรอยตีน
ถ่ายที่ไหน
รอยตีน รอยตีนเนี่ยแป๊บๆเลย
ถ่ายแล้ว มึงเดินไปดูไม่สัตว์
รอยตีนรอยตีน
อุ้ยหนาว
มันแห่กูมันแห่กูมันแห่กู
Give us a sign
เดนิเอล
มันแห่หนูด้วย
โอ้ยกระซิบหาพ่อมึงแล้ว
ว้าย
Show yourself. Come on.
ไอ้อีไม่ไปคนแรกเลยสัส
Are you there?
มันแห่กูมันแห่กูไอ้สัตว์
Daniel Jackson can you hear me?
โอ้ หนาว เกิน
Give us a sign. Can you say something?
ฮัลโหลฮัลโหล
Do you know? Hello? Hello here
ฮัลโหลเยี่ย
We need to talk.
อุ้ย
We can talk. Fuck you motherfucker.
อุ้ย โอ้โอ้ no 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 ไอ
อย่าไปห้ามอย่าไปห้ามกับพี่เขาอย่าไปห้าม
ไฟกระพริบป่ะเมื่อกี้
มัน
กับพี่เขา
Come on.
มันไม่ลบแล้วอ่ะมันไม่ลบแล้วอ่ะ
อยู่ในนั้นปะไม่รู้หรอ
ไม่อยู่
ไม่ลบแล้วมันหายไปแล้วอ่ะ
เข้าหมดหรอวะ
อยู่ชั้นสองเหรอ
ปิดไฟวะ
รอยตีนเมื่อกี้ถ่ายอะ
ถ่ายแล้วถ่ายยังนี่
ตอนตีนไหนไหนอะ
เฮ้ยมันห้าว้ายอยู่นี่อยู่นี่ไอ้สัตว์
เฮ้ยถ่ายรูปถ่าย
ถ่าย
ไปแล้วอ่ะถ่ายไม่ทัน มันอยู่ในนี้แหละ
กูอยู่แล้ว
โอเคอยู่นี่แหละ
ไปไหนลง
เออ
ลงมาดิ
แล้วจะถ่ายรูปได้ยังไง
อยู่ เออ กลัว
Hello Daniel Jason show yourself.
Compose you
มันเรียกกู มันเรียกกู
Daniel Jackson
กูหลบ
Fuck you show yourself
กูหลบมุมแป๊บไอสัตว์
you bitch.
You Daniel.
ใคร
ไอ้โดนมันโผล่ข้างหลังมึงเนี่ยตรงเนี้ย
จริงเหรอเฮ้ยพูดสิเนี่ย
ใช่มันโผล่มาแป๊บเดียวเองอ่ะ มันเป็นผู้ชาย
Power of Christ will compels you.
มันเหยียบแล้ว มันเหยียบแล้ว
Daniel Jackson โอเคถ่ายด้วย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 
หนูถ่ายเอง หนูถ่ายเอง
โอ้โหจ่อ เลย
Daniel Jackson Can you hear me? Are you right here? ไอ้เหี้ย
โน
You like pop music
หรืออะไร Pop Music Daniel
ฝาก
เอ้ยดูยูไลท์ไมเคิลแจ็คสัน
ไม่ ไมเคิลแจ็ค สัน
Hello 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 Can you hear me?
แท้แท้แท้
อยู่ข้างหลังหรือเปล่า
แท้แท้แท้
You hear me? ไอ้เหี้ยหลังกูเนี่ย
แท้แท้แท้
อ๋อ
แท้แท้แท้
โอ้โห
มันไม่มาว่ะสัตว์มันไปแล้วปะ
แต่มันเหยียบเกลือแล้วนะ
แต่เทโปเล
อันนั้นเขียนอะไรปะ
เทโปเลต5 ดาวแล้วนะ
Temperate เอ้ยอันนั้นขึ้น5เลยเหรอ
ประมาณ4มั้งเมื่อกี้ไม่ได้หยิบดู
ใช่เราหายใจเป็นไอนะเนี่ย
โอเค ไม่ถ้า freezing temperature ใช่เหรอ
Come on.
เราหายใจเป็นไอนะเนี่ย
โอเคเราหายใจเป็นไอโอเคมี
I'm here.
fingerprint แล้วก็หายใจเป็นไอแล้วรอบนี้ว่าน่าจะเป็น Wraith เพราะว่า อะไรหายไปวะมันอีกอันหนึ่งคืออะไร
เราต้องถ่ายรูปมันนะมันหายไปไหนละ
แต่มันไม่ตอบกูอะไอ้เหี้ย Can you hear me
เรา ไปที่อื่นแล้วก็ค่อยลงมาใหม่
Come on come on come on
ไปเราขึ้นไปข้างบนก่อนได้ปะ
Get in here
Daniel Jackson
และนี่ก็เป็นรถมัดแต่งของแดเนียล
Hello please give us a sign
สีแดงเป็นสีที่โปรดปราน
Hello Daniel Jackson
โชว์มีเดอะมันแต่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 
แต่ โช
Give it a sign
ว์มันนี่โชว์มันนี่แต่ อุ้ยนี่เป็นห้องนอนของเขาครับ
ห้องนี้ไหมนนท์ ตามหาดิ
โอ้
ท่านผู้ชม นี่คือห้องนอนของแดเนียลแจ็คสันนะฮะซึ่ง
นอนโซฟาเหรอเนี่ยเอาเหี้ย
อ๋อค่ะ
ใครปิดไฟไอ้เหี้ยผีแต่
เอา เปิดไฟไม่ได้
Daniel
เฮ้ยเราไปเปิดไฟคืนปะ
เปิดไฟคืนได้ กูเปิดอันนี้รอละ
มืดอ่ะเข้าให้หน่อย
สัตว์ฟ้าผ่า
โอเคเฮ้ยพรุ่งนี้ไหนเนี่ย
นี่อยู่นี่
อ้าวหายไปไหนกันน่ะ
Toilet toilet
คนคะ โอเคค่ะ
ไปไหนกันคะไปด้วยค่ะ
เปิดไฟไงคะเปิดไฟไงคะ เปิดไฟค่ะ
เราไปเปิดไฟใช่
เป็น
ไม่มีไฟฉายค่ะช่วยด้วยค่ะมืดเลยค่ะ
อยากไปทางไหนครับ
ไม่มีเหมือนกันค่ะ
ทางนี้ครับทางนี้
กูงงมากใครเป็นใครตอนเนี้ย
ฮัลโหล
เปิดไฟไงวะ
กดคลิกซ้าย
นี่ไง เออเขียวแล้วไม่ใช่เหรอ
โอเคนี่ไง
โอเค
Daniel Jackson
ครับผม
Jackson Daniel
เดียว เดียว
Daniel Jackson
อาจจะโว กีอาจจะ
Jackson Daniel Can you hear me มาแล้วมาแล้วเฮ้ยพวกมึงข้อมูลแล้วเปิดฉายเร็วเร็วลงมาลงมาลงมาดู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 นะกูรอแล้ว
โอเคครับ
ลงมาคุณผู้ชายต้องรีบลงมานี่แหละ
มันเปิดไฟไม่ได้หรอ
อู้ติดลบอีกแล้ว อุ้ยติดเอ้ยมันเป็นตัวอะไรโอ้
แล้ว
ถ่ายดิถ่ายดิถ่ายดิถ่ายถ่ายถ่ายเออ
ยู
มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วเอาหายไปแล้ว
ถ่ายไม่ติดอ่ะ
กูโดนบีบไข่อีกแล้ว
ถ่ายไม่ติดอ่ะ
แล้วเหรอ ใช่เหรอจี้ เฮียเฮ้ยไฟฉาย นั่นน่ะ
ว้าย
ไหนไฟฉายดิสองอันดิ ป๋องตายเลยสัตว์
เป็นกูทุกครั้งเสมอมาไอ้พวกเหี้ย
พี่ป๋องตายฮะ
พี่เอาไฟฉายส่องศพพี่นนท์หน่อย
อ่ะ
หนูจะหยิบไฟ
เฮ้ย
หนูจะหยิบไฟฉายขึ้นมา
พวกมึง เดี๋ยว-9 -10 ไอ้เหี้ยเป็นนี่มาเลเจอร์อีกแล้วไอ้สัตว์
ไฟฉาย
หยิบไม่ได้อะหยิบไม่ได้อะ
หนูหยิบเกลือมาเฉยเลย
Daniel can you do
มันมี fingerprint ป่ะตัวเนี้ย
มีดิ
มี
ก็รอยตีนเมื่อกี้
หา
เราหา fingerprint ไม่เจอเลย
เอาเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเหรอไอ้รอยตีนนั่นมันก็
หาไฟฉายส่อง ไฟหา
ไหน
ก็รอยตีน่ะรอยตีน
เธอก็ถ่าย
ไม่ใช่ที่ใช้ ไฟ UV อ่ะ
เอาไฟฉาย
อ่ะไม่มี
ก็รอยตีนไง
มา
เออก็รอยตีไงแพทจี้แพทจี้งงอะไร
โอ้ยโอ้โหมันเป็นตัว
เอาแล้ว
โอ้ถ่ายรูปได้เปล่า
อะไรจังแน่
ไหนไหน
นี่ไงได้แล้วกูไล่ไปแล้วกูไล่ไปแล้วกูไล่ไปแล้วไอสัตว์เจอหลวงพ่อดิเย็ดแม่
ไม่ได้ถ่ายด้วย
แต่ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ไปเถอะไปเถอะ
มาอยู่ในนั้นแหละอยู่ในนั้นแหละอยู่ในนั้นแหละรอใหม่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 เดี๋ยวรอจังหวะ นะถ้าเสียงหัวใจมาถ่ายนะ
Come on Come on
อีมาส่องมาถ่ายช่วยด้วย
ถือค้อนทำไมมึงจะเอาค้อนไปทุบผีไอ้
Get out
กูทุบหน้าผี
Come on come on come on come on Daniel
Come on I will hit your face สารยาม You kill my friend
I have a hammer you fucking bitch
You kill my friend.
You kill my friend
Fuck.
โอเค
You kill my bro.
I will hit you
กลับมาเดี๋ยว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 
I will กระทืบ you
โอ้โหฝรั่ง
Kill me too.
มึงคนที่ไหนเนี่ย
อ่า
Fuck you Daniel Daniel come on fuck you
I will hit your head ดักโบ๊บ
ที่มาอยู่มุมที่มาอยู่มุมรอดูใจรอไว้
รู้สึกเหมือนจะมาแล้วนะเตรียมตัวเด้อ
หนูไม่มีไฟฉาย
มาเอาแล้วเมื่อกี้ไม่ได้เก็บเหรอเฮียอะไรวะเนี่ย
น่ะ
มันไปหยิบกล่องเกลือแทน
วางเป็นแท่งเลยนะ
ไหน
หน้าเธอนั่นนะ
ไหน
ไม่เห็นจริงดิ
มันอีต้องมาส่องช่วยอีไหนวะอีนี่เนี่ย
หนูไม่เห็นอ่ะ
ช่วยอยู่
ไปส่องดิ น่ะอยู่ข้างกล่องเกลือนั่นน่ะ
เปิดไฟ ไหน
อยู่ที่ตีนข้างอยู่ที่ตีนพี่เลยแต่หัวเขา
ทำไมเขาไม่เห็นกันวะกูยังเห็นเลย
ไม่ ต้องพี่เอง
ไข่มันตอแตดตอแตดอะไรวะ <laughs> ด่าเข้าไป
ไฟกระพริบปะไฟกระพริบปะไฟกระพริบปะ
Hello
โอ้ย
Hello
อ๋อ
fuck you Daniel come on come on
Come on
Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน
Come on คนที่ไหนเรียกผีมาก
โอ้ยสุด
มาดู
เดเนียลเด
หุบปาก
เนียลเดเนียล
หุบปาก
อันนี้บอกผี
บอก มึงนี่แหละ สัตว์เยอะ
<laughs>
ดูพี่ดู
มันไม่มาแล้วไงเหี้ยผีเอ๋ยสัตว์ผีไก่
เด
ต้องใช้คาถา
เนียล เดเนียลเดเนียล
ต้องใช้คาถาเรียก
มาแล้วมาที่
พี่
รอมาแล้วมันเฮ่แล้วมันเฮ่แล้วเดี๋ยวมันมาเนี่ย
ละ โม
เดเนียลเดเนียลเดเนียล
โอ้กูเป็นผีกูจะมาดีไหมเนี่ยกูรำคาญกูเป็น
เดเนียล
หยุด
ผีกูหนีออกบ้าน
สแปมหยุดสแปม
มันหลอกตบปากเลยฮ่าฮ่า
หยุดสแปมหยุดเป็นเด็กเหี้ยเดี๋ยวนี้
ฮ่า
หยุดสแปมเดี๋ยวนี้ไอ้ของตก
เฮ้ยของตก
แดเนียลกูรอนานแล้ว I waiting for too long
แดเนียลแจ็คสัน
come on
เอ้าแต่
อุ้ยเสียงอยู่ข้างขวาหูกูไอ้สัตว์ เสียงไฟมึงอยู่ข้างหูกู
ละโ
แล้วไปที่
ถ่ายได้แล้วถ่ายได้แล้วถ่ายได้แล้ว
ม
เอาเหี้ยวางไม่เคยเห็นว่าเจอกันเจอกันมาแล้ว
เอา วิ่งดิวิ่งดิ
ตายแน่มีคนตายแน่
นะโม
จี้ดึงจี้ดึง
น่ะ
นะโม
ไอ้จี้ดึง มาแล้วจ้ะ มารอแล้วมารอแล้วรอแล้ว เฮ้ย พี่ป๋องพี่ป๋องกันพี่ป๋อง
บอกโดนอีกแล้ว
นี่ครบเลยสัตว์ครบเลยครบเลย
ไม่ครบไอสัตว์ไม่มีกู
โอเคไม่ได้ครบเลย โอเค
<laughs>
เราต้องทายก่อนใช่ไหมโอเค อุณหภูมิ
อ่า
ไอเนี่ยแหละไออะไรวะไอตรง ไม่แน่ใจตรง spirit box ว่าไอเหี้ยเมื่อกี้มัน EMF 5ไหม
Fingerprint
ไม่ทันห้านะไม่ได้สังเกตแล้วกัน
เชี่ยรูปถ่ายติดผีดูไอ้เหี้ยเต็มเลยสัตว์ไม่มีอะไรจะชัดไปกว่านี้นะ
เออ
Writing
ไหนวะ
ใช่
ไหนรูปถ่ายติดผีวะ
โอ้โห มึงเลื่อนสมุดกลับไปอ่ะ
Banshee units will be on target one person at a time นี่ไง Banshee fear crucifix and will be less aggressive when near one
มาเป็นตัวเลยยัดแม่
รูปถ่ายติดเต็มไอ้เหี้ย
ทันเวทไปก่อนนะแต่ว่ายังไงเราถ้าเราตอบผิดแล้วก็ได้พวกแบบว่าไอ้ quest ย่อยเยอะแล้ว ก็มีสิทธิ์ว่า
ไอ้คำใบ้ที่สามคืออะไร
เล่น Spirit Box
Spirit Box เหรอ
ใช่ถึงจะใส่ Wraith ได้ ได้ไหม
ได้
อ้าวหนูได้จินกับโอนิ ต้องใส่ไปเลย
ใช่เหรอ ต้องเป็น freezing fingerprint แล้วก็
ฟรีซิ่ง
fingerprint แล้วก็ spirit box
โอ้ใจไปดี
โอเคได้ละ
อีเอาไหมไปยัง
ได้กู
Wraith แล้วกันนะ ไม่เคยแพ้ทำกันมาที่ป่องกูตายตลอดเลยสัส
เนี่ย ไม่ทักนี่กูลงไปห้างอีกรอบมานะ
<laughs> ไปดิไปดิ เดี๋ยวกูเข้า
Wraith ไหม Wraith แน่ๆ
ใช่ป่าวะ
Banshee ไอ้สัสนี่ไง
บัญชีอีกแล้ว
Banshee แล้วเมื่อกี้ไม่ทันได้ดู EMF แล้วแหละไอ้เหี้ยไม่เป็นไร50 บาทเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ย